การที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มา คอยกล่าวคำขนาบเรา เราควรจะมองคนนั้นอย่างไรนะ ว่าคนนั้นเนี่ย เป็นผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์เรานั่นแหละ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราที่เกิดมา ก็จะเกิดประโยชน์ถ้าเรารู้จัก ที่จะฟังนะผู้ที่ คอยชี้โทษคอยกล่าวคำขนาบเรานะ ด้วย สติด้วยปัญญาด้วยความ อดทนอดกลั้น เพราะฉะนั้น ธรรมะตรงนี้จึงนำมาเป็นเบื้องต้นนะของการที่ ทุกคนควรจะทราบ ว่าความเป็นมาของมนุษย์นั้นเป็นอย่างไรและเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร